สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูแพรวจะมาสอนการทำสารบัญเพิ่มเติมนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยสอนทำสารบัญจากไฟล์แค่ไฟล์เดียวนะคะ หลายคนก็ถามเข้ามาเยอะเลยนะ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขามีการเก็บเอกสารแยกเป็นไฟล์ล่ะ เช่นบทที่หนึ่งก็ไฟล์หนึ่งบทที่สองบทที่สามก็อยู่กันคนละไฟล์นะคะ แล้วเวลาที่จะทำหน้าสารบัญเนี่ยไม่อยากเสียเวลารวมนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถทำได้นะคะ ใครต้องการแบบนี้ห้ามพลาดคลิปนี้เลยก่อนที่จะเริ่มทำหน้าสารบัญกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ต้องเตรียมกันให้เรียบร้อย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเอกสารไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวอย่างนี้จะมีทั้งหมด สาม ไฟล์ ไฟล์ที่ชื่อ toc เนี่ยจะเป็น Table of Content นะคะ ที่เราจะใช้วางสารบัญ อันนี้ครูแพรวก็สร้างขึ้นมาแล้วเป็นหน้าเปล่าๆ ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ สร้างเอาไว้รอ เก็บเอาไว้เลยทุกอย่างใส่ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะคะ แล้วก็ให้ Copy เอา path ของแต่ละไฟล์เก็บไว้ด้วยนะคะ path ก็คือที่อยู่ของไฟล์นั่นเอง อ่ะ มันจะลักษณะแบบนี้นะ ครูแพรวก๊อปมาใส่ไว้ใน Notepad นะคะ อ่ะ อันนี้อยู่ใน Drive C นะ โฟลเดอร์อะไร ชื่อไฟล์อะไร ก๊อปมาจนถึงชื่อไฟล์กับนามสกุลแบบนี้นะคะ อันนี้แพรวก็เตรียมเอาไว้ละ สาม ไฟล์ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็ตรวจสอบไฟล์ที่เราจะเอาไว้ใช้ทำสารบัญในแต่ละไฟล์เนี่ยให้ตรวจสอบนะคะว่ามีการตั้ง heading เอาไว้ครบถ้วนหรือยัง ใครที่ยังไม่รู้วิธีการตั้ง heading เนี่ยให้ย้อนกลับไปดูการตั้งค่าเพื่อทำหน้าสารบัญแบบปกตินะคะ ที่เราจะใช้ในการตั้งสไตล์เนี่ยให้เป็น heading แบบต่างๆนะ เขาจะมีให้เราเลือกอัตโนมัตินะคะ พวก heading พวกนี้มันจะไปผูกกับหน้าสารบัญ ครูแพรวตั้งให้หัวข้อใหญ่เนี่ยเป็น heading ธรรมดา ส่วนหัวข้อรองเป็น heading สอง นะคะ แต่ละไฟล์ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะคะ มี heading กับ heading สอง ตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ checklist ตัวถัดมาจากการตั้ง heading นะคะ ก็คือการใส่หมายเลขหน้าสารบัญของแต่ละไฟล์ อย่างอันนี้เป็นของ chapter หนึ่งเนี่ย เขาก็จะเริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งนะ ยาวไปเรื่อยๆนะคะ หน้าสุดท้ายคือหมายเลขเจ็ดแล้วก็ไฟล์ถัดๆไปเนี่ย ถ้าต้องการให้มันรันต่อกันเนี่ย หมายเลขหน้าก็มาตั้งใหม่นะคะ ไม่ใช่เริ่มจากหมายเลขหนึ่ง ไม่งั้นเวลาที่เราเอาไปรวมสารบัญเนี่ย ตัวหมายเลขเนี่ยเขาก็จะขึ้นเหมือนกับไฟล์ที่เราตั้งเอาไว้เลยนะ บางทีมันจะไปซ้ำกับ chapter อื่นนะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนตัวเลขของหมายเลขหน้านะคะ ถ้าเกิดอยากให้มันเริ่มที่เลขอื่นเนี่ย ทุกคนสามารถไปดูคลิปในการตั้งค่าหมายเลขหน้าที่เคยสอนไว้ได้นะคะ เดี๋ยวทั้งตัวที่ทำสารบัญแบบเวอร์ชันแรก แล้วก็คลิปการใส่หมายเลขหน้า บนเอกสารนะ เดี๋ยวครูแพรวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานสอนละเอียดนะคะสำหรับคนที่ต้องการปรับตั้งค่าเพิ่มเติม มาดูขั้นตอนการเพิ่มสารบัญกันนะคะ นี้กลับมาที่ไฟล์ toc นะคะ ที่เราสร้างไฟล์เปล่าขึ้นมาใหม่นะ เพื่อใส่หน้าสารบัญนะคะ วิธีการใส่ตัวสารบัญเนี่ย เพื่อให้มันมีการลิงก์ไปที่ไฟล์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะเอาตัว path ที่เราทำไว้เนี่ยมาใช้นะคะ นี้เดี๋ยวเรา copy เอาไว้เลย วิธีการลิงก์นะคะ ก็จะมาที่เมนู insert ตรงนี้ตรงนี้จะมีคำว่า quick path นะคะ คลิกขึ้นมา แล้วก็เลือก fill นะคะ ตรงนี้ให้เลื่อนลงมาแล้วหาคำว่า อาร์ ดี นะคะ อาร์ ดี จะเป็น field ที่เราสามารถใส่ตัว Table of Content ได้ ตรงนี้เขาจะให้ใส่ตัว file name หรือ ยู อาร์ แอล นะคะอ่ะอันนี้ไฟล์แรกนะ พอวางเสร็จนะคะ กดโอเคอ่ะขั้นตอนนี้ครูแพรวจะทำให้เสร็จให้เรียบร้อยทีเดียวเลยนะคะ ในส่วนของการ insert field เมื่อกี้จะเป็นตัวไฟล์แรกนะคะ เดี๋ยวมาใส่ตัวถัดไปนะคะ เหลืออีกสองตัว ก็ทำ process เดิมเลยเลือก fill ตรงนี้ก็เลือก อาร์ ดี อ่าแล้วก็ใส่ file name ครูแพรวก็วางตัวเดิมนี่แหละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลขแล้วกัน ข้อดีของการตั้งชื่อไฟล์คล้ายๆกัน ก็เสร็จแล้วกดโอเคอ่ะอีกตัวหนึ่งก็ใส่ fill เลือก อาร์ ดี เปลี่ยนเป็นหมายเลขสาม กดโอเค ตรงนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่สารบัญนะคะ วิธีการใส่เนี่ยจริงๆแล้วก็เหมือนกับการเพิ่มสารบัญแบบปกติที่สอนในคลิปที่แล้วแหละ ที่เราจะมาใช้เมนู reference ตรงนี้นะคะอ่าเลือกขึ้นมาตรงนี้จะมีคำว่า table of content พอคลิกปุ๊บ มันจะมีรูปแบบของสารบัญให้เราเลือกนะคะ ให้คลิกเลือกรูปแบบที่เราต้องการนะ พอเราคลิกเสร็จอ่ะมันก็จะวางตัวข้อมูลที่เราทำลิงก์มา ขอตรวจสอบนิดนึงนะคะว่ามาครบหรือเปล่าอ่านี้มา chapter หนึ่ง chapter สอง chapter สามอ่ะอันนี้เดี๋ยวแนะนำเทคนิคนิดนึงนะคะ จริงๆ เขาจะไม่ขึ้นชื่อไฟล์ chapter หนึ่ง ให้เราอัตโนมัตินะคะ เผื่อบางคนสงสัยนะทำไมครูแพรมีชื่อ chapter หนึ่ง โผล่ขึ้นมาด้วย เป็นเพราะว่าเวลาที่เราเตรียมเอกสารเนี่ย ครูแพรมีหน้าอยู่หน้าหนึ่งนะคะ ที่เขามีคำว่า chapter หนึ่งเนี่ยครูแพรก็ใส่ไอตัวเนี้ยให้เป็น heading เข้าไปด้วยใส่สไตล์เข้าไปด้วย เวลาที่เขาลิงก์มาทำหน้าสารบัญเนี่ยมันก็จะได้ติดมาด้วยดูแบบนี้เนี่ยมันก็จะง่าย เพราะว่าถ้าเกิดต่อมายาวๆเลยเนี่ยไม่ใส่ heading เป็นชื่อ chapter เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหัวข้อใหม่เลย ไม่ได้บอกว่าตรงนี้เป็นบทอะไรนะ โอเค พอทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีการแก้ไขข้อมูลที่ส่งผลมาที่หน้าสารบัญนะคะ หรือว่ามีการเพิ่มหัวข้อต่างๆ เข้ามา มันจะยังไม่อัปเดตอัตโนมัตินะคะ เราจะต้องมีการกดอัปเดตด้วย เดี๋ยวครูแพรวทดลองแก้ไขข้อมูลที่อยู่ในนี้นะคะ อันนี้ chapter ที่สามนะคะ เดี๋ยวลองแก้เป็นคำว่าวัตถุดิบเป็นภาษาไทยนะคะเดี๋ยวจะทดลองเพิ่มอีกสักหัวข้อหนึ่งนะคะ ต่อท้ายมา ตรงนี้นะ ขอเปลี่ยนเป็นหัวข้อ index แล้วก็ขอยืมเนื้อหาด้านบนมานะคะ เราสนใจที่ตรงนี้ index เราจะตั้งเป็น heading นะอันนี้เป็น heading ใหม่ที่ขึ้นมานะ ถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันจะสิ้นสุดที่ reference นะคะอ่าเวลากดอัปเดตนะตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่า update table นะ จะกดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ด้านบนๆเนี่ย เวลาเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่สารบัญเนี่ย มันจะมีข้อมูลตรงนี้ให้เราเลือกนะคะ เราก็กด update table เลยอ่าพอกด update table เสร็จนะ เลื่อนลงมาดูตรงนี้ chapter สาม เปลี่ยนจาก ingredient กลายเป็นวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะส่วนตัวนี้มี index ปรากฏขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้มีถึงแค่ reference นะ ครบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการทำสารบัญจากหลายไฟล์นะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะว่าจะต้องเตรียมข้อมูลไว้รูปแบบไหน เขาก็สามารถสร้างหน้าสารบัญออกมาให้เราแบบง่ายๆ แบบอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องไว้ได้เลยนะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ